ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับ หรือว่ารถใหญ่นะครับ ไซส์ไหนนะครับ ใส่ได้หมดครับ เพราะจอเนี่ยมาตรฐานเลยครับ เก้า นิ้ว สิบ นิ้วใส่ได้ครบเลยนะครับ ส่วนตัวของรถคันนี้นะครับ เป็น Suzuki Swift นะครับ รถมินิก็จริงนะครับ แต่ใช้งานได้สมบูรณ์แบบด้วยจอ Android สเปคเทพเหมือนเดิมครับ ดูความคมชัดนะครับ ระบบ สอง เค นะครับ ความคมชัดนะครับ มากที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสเปค แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับ ระบบ ดี เอส พี นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามองมอนิเตอร์รอบคันได้เลยนะครับ นี่ฮะ ดูภาพชัดเจนเลย ตัวนี้มีระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ รถเล็กเนี่ยบางทีแถมตัวลำโพงมาแค่คู่หน้า ก็เสริมลำโพงคู่หลังเพิ่มได้ เสียงจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเพลงเล็กๆน้อยๆกันนะครับ นี่กล้อง Playback นะครับ กดดูกล้องย้อนหลังได้ทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะครับ ลูกเล่นเยอะนะครับ มาเนี่ยเราสอนให้นะครับ นี่ฮะ เสียงดีนะครับ บีบตัวของเสียงแบบธรรมชาติให้กับเรานะ ฟังในรถเนี่ยโอ้โห smooth มากๆนะครับ ผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับรถขนาดนี้นะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะใส่สเปคสูงๆกว่านี้นะครับ ใส่แดมรอบคันเพิ่มได้มาเลยครับ ที เจ ผมมีให้หมดนะครับ เพียงโทรหาผมเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก เก้า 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 นะครับ ร้าน ที เจ ยินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณมากครับ